คำเตือน คลิปนี้เกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริง อาจมีเลือดหรือภาพที่ไม่น่าดู เด็กๆ อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
โห เก๋ โห เป็นไง คางกระแทกด้วย โอ้โห เก๋เป็นไงล่ะ บอกแล้วเขาบอกแล้วอย่าขับแรง
อุ้ย
เก๋มานี่มาเลย เป็นไงมานี่มานี่ บอกแล้ว บอกแล้วโห ขับเร็วเท่าไหร่เนี่ย
40
โอ้โห ตอนนี้ไม่เจ็บเหรอเก๋ไม่เจ็บเหรอ
กลิ้งแบบหมุนเลย
เก๋ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บนิดนึง
หมุนเลย
โอ้โห
เจ็บ
โหย้อนเวลากลับไม่ได้แล้วอ่ะเขาขอโทษ อุ้ย
ไปล้างแผลก่อน
โหเก๋มานี่เลย
เข้าบ้าน
เขาขอโทษไม่น่าเลยอ่ะ
แล้วแม่ไม่ร้องไห้เหรอ
เฮ้ย
แข็งแรง
เขาตกใจ
มานี่มา
เชี่ยแบบเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะเก๋กิ้งเลยอ่ะ
คางแตกเลย
เก๋กิ้งเลย
แล้วเออไม่แตกหรอกเลือด
ตกใจไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
ตอนนี้เจ็บไหม
ไปทำแผลก่อน
กระดูกเหรอ กระดูกเลย
ขาวเลย บอกแล้วว่ามันขับยาก
เขาน่าจะย้อนเวลากลับไปเขาไม่น่าห้าวเลยอ่ะ
เออเขาบอก
ห้าวมากๆเขาห้าวมากๆ
เขาบอกเก๋แล้วมันขับยาก
เขาห้าวมากๆเลยอ่ะ เขาย้อนเวลากลับไม่ได้เขาย้อนเวลากลับไม่ได้ เขาย้อนเวลากลับไม่ได้แล้ว
ไม่มันย้อนไม่ได้อยู่แล้ว
คางแตกปะ
นิดหน่อย
คางน่าจะ
ถลอก
ไปเลย
ถลอกถลอก
จะถ่าย
บอกตลอดเดี๋ยวไปดูตรงไอ้นี่ตรงแสง
บอกตลอดว่าอย่าขับเร็ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลยปัง แม่เป็นห่วงไหม
แม่ดูปะ ดูขานะโห
ถ่ายไว้ แม่เก๋รถล้ม แม่เก๋รถล้ม
ฮะ เฮ้ย
สกูตเตอร์ล้ม ให้พี่มาให้เก๋นั่งนี่ก่อน
เห็นไหมล่ะแม่
หนูขอโทษ
เจ็บไหมล่ะลูก
แบบข้างรักไง ที่แบบ
เอาอะไรล้างล่ะมียาไหมอ่ะ
กินยาแล้วนะฉลาด
ฮะ
ไปโรงพยาบาลดีกว่าเก๋
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลมาเอารถออกไป
เออไปปะ
ไปโรงพยาบาลลงไปโรงพยาบาลไม่เอาไปโอ้โห
คางก็เลือดคางเลือดเลย
คางแตกบวมด้วยนั่นน่ะ
ขอดูหน่อย อยากย้อนเวลา
ไม่มีย้อนแล้วเก๋บอกแล้วว่าอย่าขับไป
ไปทำแผลลูกไปทำแผลเดี๋ยวติดเชื้อมันอากาศยิ่งร้อนอยู่
อะไรขึ้นเบรกใช่ไหมกำเบรกหน้าด้วย หน้าลอย
หน้าความ
มันลบจะมีแบบแผล
ตรงเราไม่มีอะไรสิลูกเอาไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปทำแผล เดี๋ยวติดเชื้อนะลูกเพราะว่าอากาศมันร้อน
เอาแล้วพี่มาร์กอะพี่มาร์กสตาร์
มาเอารถออกลูกไป
ไม่ร้องหรอกเดี๋ยวโดนน้ำเกลือเดี๋ยวร้อง
เป็นสาวแล้ว
โดนเชื้อ
ร้องเลยตรงนั้นนะ
เมื่อกี้อะ เขาอ่ะ
เก๋เป็นไร เก๋ไม่ดื้อขนาดนี้
ใครไม่รู้เล่นเมื่อกี้สกูตเตอร์ไม่ใช่เขา
เข้าอ่ะ
เป็นหนักกว่าไป ขอโทษทุกคนคนดูอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้นะช่วงเนี้ย พักรักษาตัวก่อน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเนาะ
ไปโรงพยาบาลลูกดูมันแดงเนี่ยมันช้ำถึงนี่หรือเปล่าเนี่ยดูดิ นี่ ไป
ไม่ทำอยากจะไปทำเล็บตั้งนานแล้ว น่าจะไปว่ะ
ไม่ต้องไปทำเล็บแล้วไปทำแผลนี่ กระเป๋า
รองเท้าอ่ะเก็บเอารองเท้าให้เก๋ด้วย
ไปรถ
ไหนลูกอันนี้เปล่า
เก๋ไก๋สไลเดอร์
ดูแผลดิ
เจ็บขาว่ะ
เริ่มเจ็บยังหักแล้วเนี่ย
เจ็บปวด
หนูมีบัตรเปล่า
ไปฮะ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
เปิดประตู
ไม่เดินไม่เดิน ไป ตอนนี้ฮะ เราอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน อันนี้น้องเก๋ไม่ได้แฟนเป็นห่วงเหมือนกัน แต่ผมเป็นห่วงมากกว่า พี่เป็นห่วงมากกว่า
เออแฟนพี่
อ้าวเออรู้ ห้ามเอาโทรศัพท์เข้าห้อง ปกติเก๋น่าจะร้องนะแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเลยคือตอนที่ผมมาทำรอบไปแล้วอะที่สกูตเตอร์ล้มอะผมร้องแบบดังออกมาข้างนอกคือเขาเช็ดแผลแรงมากเขาแบบเช็ดพวกเศษหินที่มันอยู่ในแผลนะหมอเขาจะเช็ดออกแบบลูดลูดออก ผมร้องแบบหมอหมอข้างล่างข้างนอกนี่หันกันเต็มเลยแต่เก๋นี่ไม่ได้ยินเสียงเลย
แล้วเก๋แผลใหญ่กว่าเลยนะ
โหดูเทียบเอา
แผลใหญ่มาก
อ่ะเทียบเอา เก๋ประมาณเนี้ยเก๋ประมาณเนี้ย แต่ไม่ตลกไม่ตลกเครียดอันนี้เครียดมาก
ไม่รู้จะเจ็บตรงไหนเลย
ไปไหนครับเนี่ย ไปเอ็กซเรย์นั่นเลย คนอยู่วาลมเขาต้องเอ็กซเรย์กระดูกว่าหักหรือเปล่า
เราไปได้ป่ะ
อันนี้มันเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับ แล้วหมอเช็ดได้ร้องหรือไม่ร้องเก่งยังทำไมไม่ร้อง
ไม่รู้ว่าจะร้องตรงไหน
โอ้ สงสารมาก
ไม่น่าเลย
บอกแล้วเขาเป็นห่วงเขาไม่อยากให้ขับไว้
เขาไม่น่าเล่นเลยอะ
แล้วเจ็บแผลไหมตอนเช็ดอะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
เขาถูกันเต็มเลย
อะไรนะ
เขาถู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 
ไม่เจ็บเลยเหรอ
มันก็คัน
ถ้าตรงไหนเจ็บตอนเนี้ยรู้สึกคัน
ๆ มันก็แสบๆทุกตรง
ไปแล้ว คุณหมอเข้าไปดูได้ไหมเอ็กซเรย์ นั่งรออยู่ เฮ้ยทำไมเสียง RV ดังมาจากห้องเอ็กซเรย์คุณได้ยินเหรือตัว
ได้ยิน
รู้สึกแปลกๆเลยหลอนไปเอง
เขาให้ร้องนอก
เออก็คือข้างในเขาเอาเองนะ แน่นอนเลย
ไม่ใช่
เสียงดังออกมาแล้ว
เปิดประตูมาเอาเก๋จอยด้วย
คือข้างในไม่ใช่ห้องเอ็กซเรย์นะ ห้องแข่งอีสปอร์ต ตอนนี้นะจะกลับบ้านแล้วก็ไม่มีกระดูกหักอะไรเป็นแค่แผลใช่ไหม กลับไปดูแลต่อที่บ้าน เดือนนี้จะไม่มีคลิปอัพตลอด30 วันเลยนอกจากคลิปเนี้ยคลิปเดียว คลิปนี้มีแน่ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก็ถ่ายที่บ้านนั่นแหละ คนอื่นยังนั่งถ่ายเฉยๆได้เลยเก๋ก็มีเวลาได้นั่งถ่ายเฉยๆใช่ปะ
ใช่ ใช่หรือเปล่า
ดูนะจิ๊บลบ ตอนนี้ฮะแล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็จะเช็ดตัวให้ เก๋ไก๋สไลเดอร์ฉลอง10 ล้าน ฉลอง10 ล้านด้วยสกูตเตอร์ลง
เป็นการฉลองที่อย่าเรียกว่าฉลอง
รู้ป่ะทำไมต้องเช็ดตัวรู้ป่ะลืมบิด อันนี้ล้างด้วยน้ำเกลือนะ เป็นน้ำไม่มีเชื้อโรคอะไรหมอบอกว่าแผลห้ามโดนน้ำถ้าโดนแล้วแผลมันจะไม่หาย
ตอนที่เราเล่นตอนที่ไปล้มไปประมาทปะ ตอนที่เขาล้มเขาก็ประมาท ถ้าไม่ประมาทก็ไม่เป็นหรอก โอ้ย
เช็ดได้
เช็ดให้ คนป่วยเช็ดเองไม่ได้เลย พันแล้วแบบ เช็ดเท้านะ เท้าดำปี ฝั่งนี้ไม่เจ็บนะถูได้นะ
เจ็บไม่เจ็บถูเลยครับ เฮ้ยไปต้องเช็ดตั้งแต่หน้าลงล่าง
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาก็เลยลงมาก่อน
ไม่งั้นไปเช็ดหน้าแล้วก็มาถูหน้าเหรอ
เท้า
เวรกรรม
เช็ดผิดเช็ดผิด
ไปล้างใหม่เลยไหม
พอดีไม่เคยเช็ดเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ
ไปล้างเอานี้ไปซักเลย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันละคือเมื่อกี้เช็ดเท้าก่อน เขาเช็ดจากบนลงล่างนะ จบเลย
พรุ่งนี้แม่ก็กลับเยอรมันแหละ เช็ดตัวก่อน
เช็ดตัวครั้งสุดท้าย
เฮ้ยห้ามพูดอย่างนี้
ใช่ครั้งสุดท้ายที่อยู่ไทย
นานๆทีแม่จะได้เช็ดตัวเก๋ไก๋
นึกว่าโตเป็นสาวแล้วแม่นึกว่าจะไม่ได้เช็ดแล้ว
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยขอโทษค่ะ
ถึงแม้ไม่มีแผลแต่ก็มีมันก็เจ็บนะ
เสียงสั่นเลย
ตรงนี้เจ็บตรงนี้อย่างเดียว หมอถูตอนแรกมันแบบเป็นรอยแดงๆนะเลือดเจ็บนิดนึงหมอถูไปแบบ
ถูเลือดออกมาเลย ถูแรง
เกลี้ยงเลยตอนไปเป็น
โอ้ยอะไรอีกอะ
เจ็บ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยตรงนี้ก็เจ็บ
มีแต่แผล เช็ดหลังหน่อยไหม
โอ้ยแสบแสบ เช็ดครับคืนนี้จะไม่อาบน้ำ
ชอบเลยไม่อาบน้ำ
โอ้ยเจ็บตรงนี้เนาะ มีอะไรปะ เจ็บเหมือนแผลแน่เลย
ตรงไหน
ตรงเนี้ย นี่
โอ้ ไม่เห็น
ไม่เป็นไร
ไหนเยอะไหม
ก็แค่อักเสบเจ็บ
หน้าดงของ
โอ้ยเจ็บ
รอยข่วนเฉย
ก็มันใส่เสื้อไงถ้าเขาใส่เสื้อแขนยาวขายาวก็คงไม่เป็นอย่างเงี้ยอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ แต่ถ้าทางที่ดีก็อย่าประมาทอย่างพี่ อย่าประมาท
ถ้าเราไม่ประมาทมันก็ไม่นี่หรอก จำได้ไหมเมื่อก่อนตอนเก๋โดนหมากัดนะ
แค่หมากัดนิดเดียวเองไม่ใช่หรอแม่ต้องเช็ดตัวหนู
ต้องเช็ดดินะหนูก็ต้องไปฉีดยาตั้งไอ้นี่
แค่หมากัดตรงเนี้ยนะเล็กๆเนี่ยนะ
หมาเขาไม่ได้ฉีดยาไม่รู้หมา
หนูก็เลยเดินไม่ได้อะไรไม่ได้ต้องเช็ดตัว
มันก็เป็นไข้ไงลูก
อ๋อเหรอ
บ้านตะบอนะ
อ๋อเออใช่
เก๋ผอมจังเลยลูกกินข้าวให้มันไอ้นี่หน่อยนะกินอะไรที่มันบำรุงให้มันมีเนื้อกว่านี้นิดนึงลูกผอมไป
หนูหุ่นนางแบบ
จ้า
เจ็บ
โอ้ยรู้สึกเหมือนอาบน้ำ <laughs> หมาด
จริงเหรอ
เออ ตัวสบายเลยอะ
เช็ดตัวมันก็สบายสิลูก
บ๊ายบายนะ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะค่ะหายไวๆลูก
แม่อาจจะไม่ได้อยู่ดูแลไม่เป็นไรหนูดูแลตัวเองได้ แข็งแรง
ซนตั้งแต่เด็กแล้วโตก็เป็น ป่านนี้ก็ยังจะเล่นอะไรแผลงๆอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนแม่จะไปเดี๋ยวแม่มาหาก่อนนะ
เดี๋ยวให้แม่กลับไปแพ็คของนะคะ แล้วก็อยากจะบอกคนดูว่าลงคลิปนี้ ไม่รู้มันจะเป็นการทารุณอะไรใครหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเลือดมีอะไร แต่ว่าที่ลงคลิปนี้ก็คือเป็นหลักฐานว่าทำไมถึงไม่ได้ทำคลิปสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าอาการเจ็บแต่ไม่หนักมากแต่ขอแผลหายก่อนแล้วก็จะถ่ายคลิปให้รัวๆเลยนะคะแล้วก็อยากฝากทุกคนว่าอย่าประมาทเพราะว่าพอประมาทปุ๊บก็จะงงๆเหมือนตอนแรก
<laughs>
ก็จะงงๆหน่อย มันไวมากอะทุกอย่างมันเกิดไวมากอะแล้วยังดีที่มันไม่ได้เป็นอะไรมากถ้าเกิด แบบหัวเก็บไปฟาดหรือไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบปิดช่อง
เดี๋ยว
อาจจะมีไปทำอยู่แล้วไปก็จะไปหาแฟนใหม่
บ้าเหรอ
เขาก็ไม่นี่แล้ว ตอนนี้ก็จะต้องให้ไปมาดูแล จะดูแลเขาไหม
ไม่ดูแล
ไม่ดูแล ก็แปลว่าดูแล
ตอนนี้ฮะก็ จะจบจากลาคลิปสกูตเตอร์
ยังไม่
ซื้อสกูตเตอร์มาหนึ่งคลิปได้คลิปแถมอีกหนึ่งคลิปเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริงๆถ้าให้เลือกระหว่างสกูตเตอร์พังกับเก๋เป็นแผล รู้ว่าเขาเลือกอะไร
เก๋เป็นแผล
จะบ้าเหรอเขาเรื่องสกูตเตอร์พัง จริงๆถ้าแบบจะให้พังเมื่อกี้ถ้าแบบเก๋จะโดดลงหญ้าหรืออะไรเงี้ยปล่อยพังผมพังหมดเลยดีกว่าเก๋เป็นแผล
โอ้เขาก็คืออยากโดดแล้วไม่มีหญ้าอยู่ข้างๆ
<laughs> ปูนล้วนๆ ตอนนี้เก๋หลงตัวเองไงเป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่ก็คือเวลาผมเป็นแผลเงี้ยก็คือแบบ2-3 วิหายตอนนั้นโดนรถชนขาหักแต่พอลุกขึ้นมามาดูขาตัวเองเอ้าแผลหายแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปซื้อยาซื้อข้าวต้มให้เก๋กินพรุ่งนี้ก่อนเตรียมพร้อมไปละบ๊ายบาย
ให้ยายทำดีกว่าไหม